ครับ ก็สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูยุ้ยเขาฝึกหัด ขับสกีกันนะครับ นั่นครับเห็นไหมครับ อันนี้มือใหม่นะครับ เริ่มเป็นแล้วครับตอนนี้ แต่ยังไม่รู้ว่าจะจอดเองได้หรือเปล่านะครับ เริ่มเร่งอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้เล่นสกีเราเล่นกันที่บ้านไม้ทาราแอนด์วอเตอร์สปอร์ตนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ